Back home to you.
น้องสโยสวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับช่องลูกอีสานโอปป้าพี่ครับวันนี้ วันนี้มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งนะครับ เอ่อช่วงโควิดเนี่ย ช่วงมีโรคระบาดแบบนี้หมู่ผมอยู่กินจั่งใด หม้องพักหม้องเซาเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะคลิปนี้สิพาไปเบิ่งหม้อง หม้องอยู่หม้องหยังสินะครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ว่าพากันอยู่กินจั่งใดเนาะกับข้าวกับน้ำซื้อกินจั่งใดเดี๋ยวเฮาสิมาอธิบายคลิปนี้ครับไปไปเบิ่งหม้องอยู่กัน ครับพี่น้อง สิอันนี้สิเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เฮาพักอยู่ในตู้จั่งซี้ครับพี่น้องนี่ เป็นตู้คอนครับก็สิแบ่งเป็นสองชั้นเนาะ ห้องข้างล่างนี่สิเป็นห้องของ ของหัวหน้างานนะครับ อันนี้บ่แม่นห้องเด้ออันนี้เป็นไอ้แท่งน้ำครับนี่ แท่งน้ำปั๊มน้ำครับ เพราะนี่ใส่ไว้ในใส่ในโรงงานนะครับเนาะ นี่ เก็บปั๊มน้ำครับ ป่าเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งไอ้ ห้อง หัวหน้างานครับพี่เก๋มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดงานกันอยู่ อ่ามันสิเป็นประมาณนี้ครับห้องห้องพัก เพราะพี่อันนี้ห้องนี้สิอยู่คนเดียวครับพี่น้องเพราะว่า ไอ้เป็นห้องแต่งตัวของเกาหลีนำจั่งซี้นะครับนี่มันสิมีเสื้อผ้ามีหยังเกาหลีมาแต่งตัวแต่งหยังจั่งซี้นะครับนี่ เกาหลี เกาหลีมาทุกมื้อครับก็ประมาณนี้ครับ ห้องอยู่เนาะป่าเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งห้องผมกันห้องเทิงครับ ดูไปกัน อ่า นี่ขึ้นมาชั้นสอง ก็สิเป็นห้องของผม ของเทิงนี่อยู่สองคนครับ ก็ สิได้กั้นเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ หกจักหน่อยเลยครับผมตามสภาพจริงครับ อ่าอันนี้ก็สิกั้นเครื่องครับกั้นเครื่องฝั่งพุ่นก็คนหนึ่ง อันนี้ก็อยู่คนหนึ่งนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ก็นี่แหละครับห้องห้องที่เฮาเคย ถ่ายคลิปผมก็สินั่งถ่ายมุมนี้นี่พี่น้องผมสินั่งถ่ายมุมนี้บ่ นี่สัตว์ไปนี่หลายคนถามมาว่ารูปผู้ใดรูปผู้ใดนะครับ เปิดเบิ่งอันนี้รูปลูกสาวครับ อ่ารูปลูกสาวผมเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่เฮาก็อยู่ แบบนี้แหละ อ่าอันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าโอกนิดหน่อยครับ เสื้อผ้าเสื้อแพรเฮาเนาะ นี่อันนี้ก็ของ ขนมขนมหยังก็สั่งมาตุนไว้พี่น้อง ครับอันนี้เป็นตู้เย็นเด้อ ตู้เย็นแต่ว่าผมบ่ช่วงนี้บ่ได้ใช้ครับเพราะข้างล่างมันก็มีอยู่แล้วจังซี่นะ ตะกี้เอาใส่ไว้ ใส่กินน้ำกินหยังซี้แต่ว่าหลังๆมาผมก็บ่ได้ ก็เป็นหม้องไอ้เก็บของไป บ่ได้เก็บน้ำเก็บเนื้อมีบ่แม่นของกินจังซี่นะครับเป็น พวกเงินเหรียญเป็นหยังไปจังซี่ อ่า ครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราลงไปเบิ่งห้องครัวกันกับห้องน้ำห้องหยังผมพาไปเบิ่งครับ อ่าพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งห้องน้ำห้องครัวกันต่อครับ ใส่รองเท้าก่อน อ่า เบิ่งครับ คลิปนี้เนาะ อันนี้ก็เกาหลีก็เฮ็ดงานให้เกาเด้อพี่น้องนี่ เพราะว่าอันนี้เขาเจ้ามาเฮ็ด นี่ครับ เพิ่นมาซ่อมจำคลองน้ำจั่งซี้ได้บ่ เพิ่นเฮ็ดร่องน้ำครับนี่ ตะกี้เป็นร่องน้ำแม่นบ่ครับ เกาหลีมาก่อสร้าง เพิ่นจะเพิ่นสิขยาย นี่เกาหลีก็เฮ็ดงานคือเก่าครับ เพิ่นก็เฮ็ดงาน เขาเจ้าสิปูปูกระเบื้องปูปูนจั่งซี้นะครับ อ่า เพิ่นก็เฮ็ดงานคือเก่าครับพี่น้องเกาหลี ปกติครับบ่มีหยัง อืม ไปเดี๋ยวไปเบิ่งห้องครัวกันครับ ห้องน้ำห้องครัว ห้องอาบน้ำห้องหยังซี้นะ แต่ว่าห้องขับถ่ายห้องหยังอยู่อยู่ในโรงงานเด้อพี่น้อง นี่ครับห้องครัวเราเดี๋ยวผมเสียบไฟจักหน่อยก่อนพี่น้อง เสียบไฟก่อนนะครับ ไฟอยู่ไหนเอ่ย อ่า อ่า นี่ครับ ก็จั่งซี้แหล้วพี่น้องนี่นี่ถ้วยชามถ้วยหยังเราเนาะ ห้องล้างถ้วยล้างชาม เตาแก๊ส อ่า พวกคันคันเราพักในโรงงานจั่งซี้นี่ พวกเตาแก๊สพวกหยังจั่งซี้เถ้าแก่ก็สิเติม เติมให้เราตลอดครับ ฟรีเนาะ น้ำไฟฟรี ที่พักฟรีจั่งซี้นะครับ ในโรงงาน แต่ว่าเครื่องปรุงจั่งซี้ พวกกับข้าวกับน้ำเราซื้อกินเอง อ่า มันก็มันก็ได้เงินในเงินเดือนนั่นแหละครับ เพราะว่าหมู่ผมเลือกเอา เลือกเอาเป็นเงินเนาะ บ่ได้เอาเป็นกับข้าว เพราะว่ากับข้าวกับอาหารเกาหลีบ่ค่อยถูกปาก อ่า อันนี้เป็นหม้องห้องอาบน้ำครับนี่ จั่งซี้บ่มีประตูเลยพี่น้องเห็นบ่ อ่า บ่มีประตูเลยครับ เพราะว่ามันก็มีแต่ผู้ชายเนาะ ก็อาบน้ำจั่งซี้เลยครับ กั้นแต่หม้องนี้ซื่อๆนั่นก็กั้นไว้ อ่า นี่ก็อาบน้ำฝักบัว มีน้ำร้อนน้ำอุ่นปกติครับ อ่า นี่เครื่องซักผ้า ครับก็ประมาณนี้แล้วกัน อ่า อืม อันนี้ตู้อบ บัดนี้มาเบิ่งของในตู้เย็นครับว่าหมู่ผมตุนตุนของกันปานใดพี่น้อง เบิ่งโลดครับ เต็มหม้อกอกเลย ยัดเลยครับ แต่ละคน เอ่อ <laughs> เต็มครับ เพราะว่าช่วงนี้มันบ่อยากออกไปไสเบิ่งไข่ครับ ผู้ละแผงสองแผงพู้นแหล้ว อัดอย่างเดียวพี่น้องผักหญ้าอิหยังเต็มเลยครับเบิ่ง พวกพริกแกงพวก อ่า ของไทยเราจั่งซี้นะ หมูยอพริกแกงพวกอิหยังแบบเนี้ย กะปิพวกหยังจั่งซี้เราเอาไว้จั่งซี้นะครับ อืม ของเห็นบ่ อืม นี่ก็พวกผักพวกหญ้าไป ผลหมอกผลไม้ เครื่องปรุงซอสอิหยังก็นี่แหละพี่น้อง อัดครับ ผู้ใดก็เตรียมเอาจั่งซี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ครับผม <laughs> อันนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องหม่องเฮาเคยนั่งตัดผมนี่คือห้องครัวเนาะ ก็ นี่แหละครับหม่องอยู่หม่องกินหม่องเซาวิถีชีวิตก็ ช่วงโควิดนี่ก็ใช้ชีวิตตามปกติ เพียงแต่ว่าบ่ออกไปข้างนอก จังซี่นะครับบ่เอาหมู่เข้ามาบ่คือว่าบ่เอาคนนอกเข้ามาในโรงงานแล้วก็บ่เฮาบ่ออกไป พอคนแปลกหน้าเฮาก็อยู่อยู่แต่ของเฮาจังซี่ครับเพราะเฒ่าแก่สั่งห้ามเลยครับว่า ว่าบ่ให้ออกไปไสมาไสช่วงนี้เพราะว่ามันมันอันตรายเนาะ แม่นพอเฮาบ่รู้ว่าคนนี้เป็นบ่เป็นมีเชื้อบ่จังซี้นะลางเที่ยเขาหายใจเขาจามเขาอิหยังแบบเนี้ย เออมันก็ติดได้แล้วจั่งซี้เราไปจับไปหยังมือเราบ่ได้ล้างเราก็อาจสิติดได้จั่งซี้บ่มันมันหลายหลายอย่างพี่น้องก็ต้อง save อะเขาก็บอกมาแบบนี้เราก็ต้องระวังตัวครับ ถามว่าย้านบ่ผมก็ย้านเดะพี่น้องย้านครับ บ่แม่นบ่ย้านเดะย้าน เอ่อแต่ว่า งานก็ได้เฮ็ดคือเก่าเนาะช่วงนี้คือมันมีงานครับ อ่าเห็นหมู่พวกลางคนก็เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดงาน เอ่อผู้ลางคนก็บ่ได้ คือคือว่าว่า พอมีโรคระบาดมีกระแสแบบเนี้ยงานเขาเจ้าก็บ่มีเพิ่นก็สั่งปิดก็มีครับแต่ใครอยู่ของหมู่ผมก็คือมีงานพอมีงานเฮ็ด ปกติครับแต่ว่าช่วงนี้หยุดเสาร์อาทิตย์ อ่าเพราะเฒ่าแก่ก็กลับเร็วจักหน่อยช่วงนี้ครับอืม เห็นบ่ครับว่าหั้นเกาหลีก็มาเฮ็ดงานคือเก่าเขาเจ้าก็บ่ได้เกี่ยวของของเราดอกเพิ่นเฮ็ดทางของเพิ่นเฮ็ดไอ้ขยายร่องน้ำเพิ่นบ่เกี่ยวเพิ่นก็เฮ็ดงานคือเก่าแม่นบ่ครับ ซุมนี้เฮ็ดเฮ็ดฮอด จันทร์ฮอดอาทิตย์แล้วเดะก่อสร้างพวกเนี้ย ครับเขาเจ้าแต่ว่าเงินเดือนเขาเจ้าหลายครับพวกนี้คือเงินเดือนหลาย โดยเฉพาะพวกที่คันผู้ใดขับรถได้อะแมคโครขับหยังสิเป็นแฮ่งได้เงินหลายพี่น้องเงินเดือนน่ะโอ้หลายล้านครับหลายล้านวอน แต่ละเดือนครับเป็นคันตีเป็นเงินไทยก็แสนสองแสนพู้นแหละครับต่อเดือนน่ะ เอ่อแสนสองแสนบาทพู้นแหละต่อเดือนครับพวกขับแมคโครขับหยังเป็นเนาะอยู่นี่ เพราะว่างานพวกนี้ก็ไอ้ก่อสร้างได้เงินดีครับ อืมผมผมเห็นเขาเจ้ามาเฮ็ดตลอดนะ ครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะพามาเบิ่งพอเห็นเอ่อสมาชิก เพื่อนๆนะเพื่อนพี่พี่น้องเฮาเนี่ยทักมาว่าพาไปถ่าย ถ่ายหม้องอยู่หม้องเซาให้เบิ่งแหน่จั่งซี้นะคือคือผมเคยเคยเคยถ่ายลงแล้วล่ะครับ คือเคยเคยถ่ายลงแล้วเนาะแบบละเอียดแต่ว่าอันนี้พามาเบิ่งคร่าวๆว่า ช่วง มีโรคระบาดเนี่ยช่วงไวรัสโควิดเนี่ย อ่าเฮาเฮาใช้ชีวิตจั่งใดอยู่จั่งใดถามว่า ก็อยู่ตามปกติเพียงแต่ว่าก็บ่ได้ออกไปมั่วบ่ได้ไปอิหยังจั่งซี้นะบ่ได้มาหมู่พวกมา ไปไสมาไสบ่ได้สะดวกคือเก่าคือเราก็พยายามเก็บเนื้อเก็บตัว ครับล้างไม้ล้างมือคือนั่นล่ะ สำคัญคือพักผ่อนเพียงพอพี่น้องเฮ็ดให้ร่างกายมันแข็งแรงไว้ครับ อ่าบ่ให้เจ้าของป่วย หิวเราก็กินกินข้าวให้อิ่มนอนให้หลับพักผ่อนเพียงพอเฮ็ดงาน จั่งซี้ก็บ่บ่น่าสิมีปัญหาครับพี่น้องแล้วเราบ่ออกไปไสบ่ให้บ่บ่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอะนะเว้าง่ายคือหม้องใดมันเสี่ยงมันอันตรายจั่งซี้เราบ่ไปใกล้บ่ไปอยู่โซนนั้น ครับเพราะเกาหลีมันดีอย่างคือ คือเฒ่าแก่ผมบอกให้ฟังเนี่ย โทรศัพท์บ้านเขาเจ้าเนี่ยมันสิมีแจ้งเตือนเลยเดะครับ สมมุติว่าเขตเราอยู่จั่งซี้มันสิบอกเลยว่าผู้ใด คนที่ติดเชื้อเนี่ย คนสิอยู่เลาะนั่น อยู่เขตนั่น อยู่หม้องหั้นหม้องนี้จั่งซี้ อ่า มันสิแจ้งเตือนขึ้นเลยเด้พี่น้อง ดีอยู่ครับ อืม นั่นล่ะ ก็ถือว่าเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งหม้องอยู่หม้องกินหม้องเซานะพี่น้อง อย่าคิดหลายครับ อืม โควิดโคโรนาก็เป็นโรคอย่างหนึ่งแหละครับพี่น้อง อ่า เฮาก็คันเฮาคิดหลายก็จิตตกซื่อๆ จั่งใดเฮาก็ มันได้ได้อยู่เนาะ เฮาก็ต้องป้องกันเอา อืม ฟังข่าวมีสติเอาพี่น้องเนาะ โอเคครับผม จั่งใดก็ขอฝากไว้แล้วกันเนาะคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ ครั้งต่อไปผมจะพาไปดูอะไร คันผู้ใดมักเรื่องเล่าในเกาหลีอย่างแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้พร้อมครับสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่นะครับ ไปแล้วครับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>
Back home to you.